ในเวลาต่อมา บ่อท่อได้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์บ่อน้ำขึ้นใหม่ โดยใช้อิฐแดง ดินเผา และปูนซีเมนต์ทำเป็นขอบบ่อเพื่อความคงทนแข็งแรง และเหมาะสมยิ่งขึ้น จากหลักฐานจดหมายเหตุในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง หรือ รศ.ร้อยแปด พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า ได้เสด็จประพาสหัวเมืองปักใต้ มาตรวจราชการอากรลังนก ณ ก่อสี่ก่อห้า ซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่ ตำบลก่อหมาก อำเภอปากพยูน จังหวัดพัทลุง และพระองค์ท่านได้ประทับแรมณที่นั่น หลักฐานจากหลักจารึกหินหน้าถ้ำเทวดาบนเกาะสี่เกาะห้า ในครานั้น พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จกลับทางเรือ และมาขึ้นฝั่งที่บ้านแหลมบ่อท่อ พระองค์ทรงรับสั่งให้ข้าราชบริพาร ตลอดถึงชาวบ้าน ให้สร้างที่ประทับใกล้ๆกับทะเลสาบ และท่าน้ำอุดมสมบูรณ์ ขณะที่พระองค์ประทับอยู่นั้น ปรากฏว่าได้เกิดพระอาการประชวรขึ้นมาอย่างเฉียบพลัน แพทย์หลวงที่ตามเสด็จ ได้ถวายการรักษาด้วยโอสถ แต่พระอาการก็ไม่ดีขึ้น ครั้นเนื้อครั้นตัวตลอดคืน เมื่อเพลาใกล้รุ่ง พระองค์ท่านทรงบรรทม และทรงพระสุบินว่าถ้าจะให้หายจากพระอาการประชวร ต้องไปเอาน้ำจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ณวัดแหลมบ่อท่อ ซึ่งตั้งอยู่ทางทิศใต้ของที่ประทับ แล้วพระองค์ท่านก็สะดุ้งตื่น จึงเล่าให้มหาดเล็กที่ตามเสด็จฟัง พอรุ่งสางของวันใหม่ ทหารและมหาดเล็กก็ออกสืบหาบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ และได้มาเจอณวัดแหลมบ่อท่อ ทหารและมหาดเล็กจึงได้ตักน้ำใส่ภาชนะนำกลับไปถวายให้พระองค์ท่าน ทรงพระพักตร์และเสวย อาการประชวรก็หายเป็นปลิดทิ้ง จึงเป็นที่มาของบ่อท่อ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่นั้นมา โปรดติดตามประวัติบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์วัดแหลมบ่อท่อในตอนต่อไป